คุณผู้ชมครับกีฬาฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมมันไม่มีวันที่เราจะชนะทุกครั้งเสมอไปวันไหนที่เราเต็มที่แล้วแต่ว่าวันนั้นคู่แข่งเข้ามาดีกว่าก็ต้อง พยายามที่จะปรับปรุงและแก้ไขยังโชคดีนะครับที่ฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพนะมันเป็นการเจอกันเหย้าเยือนยังมีโอกาสให้เราแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้กำลังใจนักเตะของเรานะครับ พวกเขาก็พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับในเกมเมื่อวานนี้ ผมมีบทสัมภาษณ์ของเจ้าตังสารัชอยู่เย็นนะฮะเป็นตัวแทนของนักเตะกันแล้วกันนะครับเพราะว่า เหตุการณ์เมื่อวานนี้ในสนามเจ้าตังสารัชอยู่เย็นก็เป็นอีกหนึ่งในนักเตะขุนพลกิเลนผยองที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับ
บอลมันก็อย่างนี้ฮะไม่มีวันที่เราจะชนะทุกนัดเสมอไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เราวันนี้เราเปิดเกมบุกมากครับ
อืม
แผงหลังก็ลอยแล้วเขาก็โต้ได้ดีแล้ว
อืม
เราก็เสียประตู
อืมฮึ เป็นเพราะอาการล้าหรือเปล่าครับเพราะเพื่อนหลายๆคนเนี่ยเล่นตั้งแต่บุรีรัมย์ชลบุรีบางกอกกลาสหรือว่าจริงๆมันก็เตะมันก็น่าจะล้าเท่าๆกันทั้งสองทีม
มันมาอ้างไม่ได้ครับมันก็เป็นแต่มันก็เป็นส่วนประกอบหลายอย่างทั้งลูกบอลทั้งพื้นสนามครับ
อืม ครับ อืม
ก็เราทำดีที่สุดแล้ววันนี้ครับก็เดี๋ยวมีอีกนัดไปเยือนเราก็จะเก็บชัยชนะให้ได้แล้วเข้ารอบต่อไปครับ
2-0 ได้ฮะ
ครับ
ฝากอะไรถึงกองเชียร์นะวันนี้เขาอุตส่าห์ลุยฝนมาแล้วก็เป็นแพ้ในบ้านนัดแรกแต่ก็คงไม่เป็นไรฮะ
ครับก็ขอโทษแฟนบอลทุกคนนะครับเราทุกคนเต็มที่ที่สุดแล้วครับผลมันออกมาไงก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็ขอบคุณครับที่วันนี้มาหนาตาเหมือนเดิมครับ
อืม Thank you ครับ